สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนได้อพี่น้องเด้อเห็นยังแม่
สบายดี ปิ้งปลาแห้งพี่น้องเอ้ยแม่มอนสิปิ้งปลาแห้งสิป่นปลาแห้งเด้อ
ปิ้งปลาแห้ง
แล้วก็สิลวกผักรวมมิตร
ผักรวม
<laughs> ผักรวมมิตรจะผักยังไงหมดสัวพี่น้อง ลวกผักกินกับป่นปลาแห้ง
หอมเลยพี่น้อง
กันเด้อ มื้อนี้เด้อแม่มอนอันเฮ็ดคลิปไปเด้อแม่เด้อตั้งช่องเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม ติดตามช่องคิงเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งใหม่เด้อพี่น้อง
ต้องไม่ตั้งช่องใหม่เด้อเด้อเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วเห็นพี่น้องให้แม่มอนเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแน่ ถ่ายคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้เบิ่งแน่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ <laughs> เฮ็ดกับร้านแล้ว
คิงเป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้อง
ปนผัก
เป็นตาแซ่บแท้ เฮ็ดหยังแม่
ลวกผักพี่น้องเอ้ย ลวกผักรวมเม็ด สิกินกับป่นปลาแห้งเด้อ
เปิดปลาแห้ง
ปลาแห้งเด้อแม่มอนเฮ็ดป่นปลาแห้งสิกินเด้อ ลวกผักรวมเม็ด
จะลวกผักแล้วจะสิเฮ็ดหยังต่อแม่
<laughs> แม่สิปิ้งปลาส้ม สมปลาสมเปียงพี่น้องซื้ออัน
ปลาส้ม
สิบพันมาตลาดนี่เด้สามเปียงนี่นี่
สามเปียง
สามเปียงนี่สิบพันกีบกะสี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ มาสิปิ้ง
หมากับข้าวนำอีกพี่น้อง ใหญ่แล้วหมากะ
ปิ้ง เออมาหน่อยจะสุดนั่นได้หันได้ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย อันใส่ซื้อข้าวเหนียว
เนี่ยนะพี่น้อง ข้าวเหนียวชื่อเพิ่น
เพิ่น <laughs> ข้าวข้าวเหนียวข้าวหมูปิ้งกับนางปลาย่า สะอ่อนเพิ่นนี้ป้านะกะแม่ก็ไปเอามา หมาเพิ่นเอาไปในห้องเสานะ มันก็คันสิป้าให้อัน ตาน้อยเพิ่นเลี้ยงก็ยากเนาะเปลืองเขาหมาสองตัวก็สามคนสองคนเลยได้ เลยไปเอามาเลี้ยงเองสะอ่อนเพิ่นนี้ป้าตนสงสาร เลยไปเอามาเจ้าของบ้านพักเพิ่นก็เมื่อบ้านพอดีอันแม่มอนไปเอามาเมื่อมื้อนั่นกะ พอดีกับเพิ่นพอดีแล้วเพิ่นก็สิเมื่อบ้านมื้ออื่นนี่เพิ่นว่านางแกง สมนัดกันมื้อนั้นเป็นอันห่วงห่วงเลยแหละ ได้มาเลยไปเอามาซะพี่น้องเลย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
สุกแล้วลวกผัก
ลวกผัก
เรียบร้อย ปิ้งอัน
ปิ้งส้มบ่แม่
ปิ้งสมปลาพี่น้อง เอาปลาสมปลาสมเปียงนะเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นเปียง
โตเมื่อกี้นี่โตคิงถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ปิ้งปลาปลาส้มเพราะว่าแม่มอนบ่ได้กินดิบ
ปิ้งเลยพี่น้อง
ต้องปิ้งให้สุกก่อนจะกินพี่น้องเอ้ย กล้ากินดิบ <laughs> เฮ็ดส้มก็ต้องให้สุก ถ้าจะกินไหม ปิ้งปลาส้ม
กินนำกันเด้อพี่น้อง
มากินข้าวแลงกันเด้อนี่เด้อ <laughs>
ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเด้อ
สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว
แซ่บอันนี้
สุกแล้วเด้อเรียบร้อยโรงเรียนจีน
สิป่นปลาพี่น้อง
ป่นปลาแห้งป่นปลาแห้ง ใส่พริกป่น ปลาแห้งมีมันปิ้งสุกแล้ว บิดใส่
ตำบัดนี้
ตำปลาแห้งตำปลาแห้ง กินโอ้ยไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้องพุ่งไปแล้ว
กินป่นปลาแห้งแม่หมอนเด้อ ซื้อปลามาจากตลาดพี่น้องสองโล สองโลสามห้าพัน แล้วก็มาเห็ดแห้ง